ลาบปลาหมึก ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือด เราก็นำปลาหมึกที่เราหั่นเอาไว้ ลงไปลวก เสร็จแล้วตักขึ้นมา เราจะมาปรุงรสชาติโดยใส่น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว พริกป่น ผงนัว แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดง ข้าวคั่ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผักชีฝรั่ง เป็นอันเรียบร้อย ลาบปลาหมึก